องกำลังติดอาวุธ นี่แหละครับคือที่มาของความยุ่งยากความซับซ้อน ไม่นับว่าอดีตนายกรัฐมนตรีเองซึ่งมีบทบาทในการติดต่อสื่อสารเชื่อมโยงแม้กระทั่งการเป็นผู้นำก็เป็นเงื่อนไขในหลายๆเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวชุมนุม ดังจะเห็นได้ว่า เมื่อศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่ง ศาลฎีกาศาลอาญานะครับแผนกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ได้มีการตัดสินในเรื่องของการยึดทรัพย์ ก็มีปฏิกิริยาจากมวลชน รวมไปถึงครับปรากฏการณ์ที่เราเริ่มเห็นในเรื่องของ การก่อวินาศกรรมหรือการก่อเหตุรุนแรงเช่นการปาระเบิด มีเป้าหมายเช่นธนาคารกรุงเทพสาขาต่างๆเกิดขึ้น ซึ่งก็มีการจับกุมคนที่กระทำความผิดได้ในบางกรณี ผมกราบเรียนเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะบอกครับว่า นั่นคือ เงื่อนไขซึ่งมันแตกต่างไปจากหลายเหตุการณ์ในอดีต วันนี้ มีหลายคนซึ่งเคยอยู่ในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หก ตุลา หรือแม้กระทั่ง สิบเจ็ด พฤษภา แยกย้ายกันไปมากนะครับ คนเดือนตุลาเสื้อเหลืองก็มี เสื้อแดงก็มี ไม่เป็นทั้งเสื้อเหลืองไม่เป็นทั้งเสื้อแดงก็มี ผู้นำนักศึกษาสมัยเดือนพฤษภาปัจจุบันมาเป็นสื่อมวลชนเพิ่งเขียนบทความ ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ต่างประเทศด้วย ชี้ให้เห็นว่าการชุมนุมเคลื่อนไหวมันมีพัฒนาการมันมีความแตกต่างมามาก ตุลาพฤษภาในอดีต ไม่มีระบบกาดนะครับ ไม่มีเรื่องของกองกำลังติดอาวุธอย่างแน่นอน และนั่นคือความยากลำบากของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ในวันที่รัฐบาลนี้เข้ามาและต้องบริหารสถานการณ์ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมา ท่านประธานจะเห็นว่า หลักแรกที่รัฐบาลใช้ในการจัดการกับการชุมนุมในเดือนมีนาคมนั้น ก็คือยึดเอาหลักของคำวินิจฉัยของศาลเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการชุมนุม ซึ่งเคยมีการวินิจฉัยมาตั้งแต่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็มาตอกย้ำอีกครั้งในวันที่ ห้า เมษายนของปีนี้ครับ ว่าสิทธิซึ่งรัฐธรรมนูญรับรองไว้ในการชุมนุมนั้น นอกจากจะต้องเป็นการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธแล้วเนี่ยครับ กรณีที่สร้างความเดือดร้อน หรือไปละเมิดสิทธิของคนอื่น ที่เป็นการชุมนุมสาธารณะเนี่ยครับ ก็จะมีการกำหนดขอบเขตเอาไว้ เช่นเมื่อมีการยึดพื้นที่ผ่านฟ้า ยึดพื้นที่ราชประสงค์ ศาลก็มีคำวินิจฉัยชัดเจนนะครับ ว่ากรณีที่เป็นการไปปิดเส้นทาง คมนาคมที่สำคัญ หรือกระทบกระเทือนต่อการประกอบธุรกิจและการดำเนินชีวิตของคนปกติทั่วไป อย่างมีนัยสำคัญ ก็ถือว่าเกินเลยขอบเขต ของการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญที่บัญญัติให้สิทธิรับรองไว้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าศาลหรือรัฐบาลมองว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วจะเข้าไปสลายชุมนุมตามใจชอบด้วยวิธีการใดก็ได้ไม่ใช่ครับ ผมถึงได้เรียนไงครับว่าที่ท่านอ้างคำพูดของผมเนี่ยในอดีตผมเอามาปฏิบัติ ชุมนุมหนึ่งคนแสนคนต้องฟังเสียง ผมก็พยายามมาโดยตลอดที่จะรับฟังข้อเรียกร้อง เรื่องรัฐธรรมนูญก็พยายามหาคำตอบแล้ว ถูกปฏิเสธ เรื่องความเหลื่อมล้ำในสังคมรัฐบาลนี้ก็พยายามครับ นโยบายใดซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลนายกทักษิณซึ่งพี่น้องประชาชนมีความพึงพอใจเราก็ต่อยอด เพิ่มเงินให้กับกองทุนหมู่บ้าน อย่างนี้เป็นต้น โครงการในเรื่องของการรักษาพยาบาล
ท่านนายกครับมีผู้ประท้วงท่านสุนัยประท้วงอะไรครับเป็นข้อบังคับข้อไหนครับ
ท่านประธานครับ เวลาจะประท้วงทีนี้กดทีไม่ค่อยแดง แต่อีกฝ่ายรัฐบาลนี่ผมกดปั๊บแดงแดงแดง ท่านประธานครับไม่อยากขัดจังหวะท่านนายกนะครับ แต่ขอประท้วง ท่านนายก ข้อหกสิบเอ็ดที่ท่านพูดวกวนอย่างนี้หลายรอบแล้ว แต่นั้นไม่เป็นไรครับให้ท่านพูดต่อได้ แต่คนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับ การที่จะมาพูดบางประเด็นแล้วตัดตอนบางเรื่องบางเรื่องบางเรื่องไปเช่นรัฐธรรมนูญท่านก็จะให้แก้ แล้วพรรคไหนล่ะครับที่มีมติไม่แก้รัฐธรรมนูญ แล้วท่านนายกไม่ใช่เหรอครับที่พูดบอกว่า พอจะแก้รัฐธรรมนูญ คณะกรรมการ
ครับให้ให้ผู้ประท้วงประท้วงเสร็จประธานวินิจฉัยก่อนครับ
คณะกรรมการสมานฉันท์เสนอเป็นหกประเด็น แล้วก็เหลือสองประเด็น และสุดท้ายท่านก็ไม่รับผิดชอบ
ท่าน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 สุนัยครับ
นำเรื่อง เข้าไปใน พรรค
ท่านท่านบอกประเด็นประท้วงท่านมาครับ
ประเด็นที่ท่านกล่าวเท็จไงครับกล่าวเท็จแบบไม่เนียนเท่าไหร่ฮะตัดตอนแต่ไม่เนียนเท่าไหร่ ดังนั้นคนเป็นนายกผมว่าอย่าบิด
เอาละครับเอาละครับ
ครับ อย่าบิดเบือนเลยเพราะอย่างนี้ครับท่านประธานครับนิดเดียวครับ
ครับครับ
เพราะประเด็นเรื่องไม่แก้รัฐธรรมนูญนั้นท่านรับผิดชอบและเป็นที่มาแห่งการตายของคนครับกราบขอบคุณครับ
เอาละครับท่านสมาชิกครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวท่านนายกท่านจะชี้แจงผมไม่ได้ใช้ครับท่านสุนัยครับ ท่านนายกไม่ได้ทำผิดข้อบังคับข้อหกสิบเอ็ดนะครับแล้วก็พวกเราก็อภิปรายกล่าวหาท่านมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ตามญัตติ ที่ท่านก็เป็นสิทธิ์ที่จะต้องมาชี้แจงหักล้างแล้วก็อธิบายนะครับในส่วนของท่านฉะนั้นก็ขอความกรุณาพวกเราได้ได้กรุณาฟังนะครับให้โอกาสทั้งสองฝ่ายครับแล้วท่านวิทยามีอะไรครับเดี๋ยวฮะขอขอท่านประธานฝ่ายค้านท่านวิปมีอะไรครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมวิทยาบุญศิริสมาชิกพรรคเพื่อไทย ต้องเรียนท่านประธานผ่านไปถึงท่านนายกนะครับ ต่อการประท้วงของท่านสุนัยจริงๆผมก็เห็นด้วย นะครับแต่ว่า ผมมีสิทธิ์ที่จะพูดนะครับก็ต้องขออนุญาตท่านประธานนะครับว่าในฐานะที่เป็นผู้ยื่นยติด้วย และในฐานะประธานวิปฝ่ายค้าน นะครับผมจะพูดอย่างนี้จะจบเลยก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องฟังนะครับไม่ใช่ประท้วงอย่างเดียวนะครับ ก็เรียนท่านประธานนะครับไปถึงท่าน
ไม่ไม่ท่านท่านท่านวิทยาท่านท่านจะใช้สิทธิ์ประท้วงหรือหารือ
ผมกำลังจะ เอ่อเกี่ยวเนื่องหารือเลยครับท่านครับ
หารือเรื่องอะไรครับ
ผมกราบเรียนนะครับท่านประธานนะครับว่าผมกำลังจะบอกท่านประธานไปถึงท่านนายกว่า ระยะเวลาที่ท่านนายกนั้นมีโอกาสที่จะสรุปนะครับตอนเวลาที่บอกไว้ก็คือสามทุ่ม แต่ท่านนายกกล่าววกไปวนมาตามผู้ประท้วงข้อหกสิบเอ็ดคือท่านสุนัยเนี่ย นะครับผมก็คิดว่าท่านนายกเองก็ต้องกระชับ เพราะฉะนั้นเพื่อการบริหารเวลานะครับให้เป็นไปในทิศทางที่ฝ่ายค้านได้ยื่นยติยังมีรัฐมนตรีอีกหลายท่าน
เอาละครับเอาละครับ
นะครับที่รอการอภิปรายอยู่และเพื่อนก็รออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ เอาเอาละครับเอาละครับ
ต้องขอโทษท่านนายกนะครับว่าเดี๋ยวท่านมีโอกาสสรุปตอนสามทุ่มนั้นจะได้เนื้อหาที่ดี นะครับท่านจะสรุปก็ขอให้เนียนกันแล้วกันขอบคุณท่านประธาน
เอาละครับท่านวิทยาครับเงี้ยเพื่อนสมาชิกครับ การอภิปรายเรื่องเหตุการณ์นะครับการสลายการชุมนุมเนี่ยเดี๋ยวจะเหลือท่านผู้อภิปรายท่านเดียวคือท่านนายแพทย์ชลน่านนะครับจากนั้นจะเข้าเรื่องการทุจริตเรื่องอะไรแล้วนะครับทีนี้ท่านนายกจะขอใช้สิทธิ์ช่วงนี้ ไปก่อนแล้วเดี๋ยวโอกาสหลังเนี่ยก็ท่านก็จะได้ชี้แจงอีกแต่ตอนนี้ก็ให้ท่านนายกได้ได้อภิปรายต่อนะครับไม่ต้องประท้วงแล้วครับ พอแล้วครับพอแล้วครับไม่ต้องประท้วงแล้วครับคุณหมอวรงค์ครับ คือคืองี้ครับผมก็พยายามที่จะรักษาบรรยากาศในที่ประชุมนะครับ ขอหมอวรงค์ครับเชิญเชิญนั่งนะครับ เชิญนะ
กับเรียนท่านประธานที่ที่เคารพ กับผมนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประชาธิปัตย์จังหวัดพิษณุโลก ผมประท้วงการทำหน้าที่ของท่านประธานตามข้อ ยี่สิบสามครับ ท่านประธานต้องเข้าใจว่าขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ใช้อำนาจของท่านนายกตามข้อบังคับที่ ยี่สิบสาม เนื่องจากว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะชี้แจงอะไรก็ได้โดยที่ท่านประธานต้องอนุญาตแต่ขณะเดียวกันเพื่อนสมาชิกขึ้นมาขอหารือมันไม่ใช่ครับท่านประธานเขายังไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาขอหารือในระหว่างที่ท่านนายกกำลังชี้แจงฮะผมจึงประท้วงการทำหน้าที่ของท่านถือว่าท่านไม่เป็นกลางนะท่านขอบคุณครับ